นะครับสวัสดีครับ อืมเป็นจังไหน เขาจิว่าว่าพี่บ้าถือเลขว่าเป็นหยังก็ไปถือเลขตัวเก่าให้ถามในที่นี่
เอ้า อาจารย์สมหวังแล้วก็ว่าตกเก่าเนาะ
โอ้เอ้า
แล้ว
สาเหตุเกิดมาจากมือซ่องกันตัวสั่น
มือสองอะไรแล้วว่า เลขอยู่ไอ้เลขไม่ได้หนีไปใส่ตกเก้าหันละตกเก้าหันละ
ครับ
พวกมนุษย์ขี่เหม็นนั่นมันปึก เขาก็ว่า
อืม
อยู่หมองเก้าโตเก้า เป็นว่าจั่งซี้เนาะ
เมื่อเมื่อส่งได้ยินนี่หลีเมื่อผมมาทายทอดอ่าสดนะเมื่อนั่นก็ได้ อ่าอาจารย์สมหวังส่งปูแปดศอกว่าพวกมนุษย์ขี่เมียนเอ้ยเลขมันก็โตเก่าอหย่างจังซี่เราก็เราก็เว้าอีหลีนั่นล่ะแต่ว่าเฮากับบ่คิดบ่ถึงว่ามันสิเป็นแปดสามคือว่ามันสิเป็นสามแปดก็ซื้อสามแปดอยู่
มันก็มาตัวเก่า
อ่านะ บัดนี้ที่เฮาเป็นแปดสามบัดนี้โอ้ก็สวัสดีครับล่ะเนาะ ได้หลายบ่บัดนี้งวดเพิ่งนึง
ก็บ่ได้หลายดอก ก็พ่ออยากพ่อกินแล้ว
โอ้น่ะเห็นบ่คันไทยพ่ออยากพ่อกินแม่นแล้วซั่นน่ะ อืม
หลายแสน
ปกติเขามานี่ประจำแม่นบ่ บัดนี้เพิ่นสิมีส่งอีกบ่บัดนี้ในส่วนใน
ก็มา เพิ่นว่าเพิ่นว่าจำสิส่งอยู่ได้ล่ะ
บ่
เพิ่นสิมาบวงสรวงบ่ได้ส่งอีกอ้ยู่ใกล้ๆมื้อจักหน้อยนี่แหละ
โอ ย เพิ่นให้แต่ว่าเฮาเอาบ่เป็นเนาะ
แม่นแต่แต่บางคนบางคนเขาจะบ่ถือก็เจ้าก็ว่าก็มันปึกไอ้ก็กระสมเพิ่นว่าอยู่ดอกว่าพวกมึงน่ะมันปึกพวกมนุษย์ขี้เหม็นพวกมึงปึกกันน่ะน่ะ
อืม โอ้
เลขมันอยู่โตเก่ามันบ่ได้ไปโลกโตเก่าให้แล้วอันเด้ก็ยังให้แล้วอันเด้พวกปึก
อืม เลขตัวเก่าเลขตัวเก่าเพิ่นก็สิมีแนวบังเฮาว่าอยู่น้อยๆอยู่ล่ะเพิ่นบ่บอกอีหลีโลดดอกเนาะ
แต่
นี่ล่ะความความบังของเราวะ
แม่ เพิ่นเพิ่นบ่บอกเป็นโตเด้เพิ่นบอกเป็นปัญหามาให้เฮาเว้าไปเปยๆว่าสมองล่ะ
ครับผม อืม
ให้เฮาจับใจความเอา
ครับผมเพิ่นเพิ่นได้มือมาไปมือเพิ่นสิมาส่งอีกนะ
ยังยังบ่ทันได้มือ
อืม
มันใกล้ๆมือแล้วเราก็บอกมา
ครับผม
เราก็สิบอกมาส่งอีกคือเก่า
ครับ แล้ววันนี้มา ในส่วนของ อ่าได้เลขเพิ่นมาแล้วมาเสียงมานั่นจังซี่มันประกอบกับความฝันเจ้าของนำบ่คือได้ซื้อเลขแปดสามตัวเก่าให้ผมถามนะ
ฝันฝันว่าได้ขี่รถมอไซค์ไปเก็บเห็ดฝันก็คือคือจัง คือว่าสิว่าของมโน
ครับ
มาเก็บเห็ดน่ะคือมโนมันฝันขอนสิแกล้งเนาะคือเจ้าของมโน
ครับ
ว่างงวดที่แล้วก็ฝันเกี่ยวกับรถนี่แหละที่ถือสามตัวตรงเนาะ
ครับผมแม่นแม่นแม่นเออคันฝันเกี่ยวกับรถมันได้
อ่า วันนี้ก็
สามตัวตรงงวดก้อนเจ้าก็ได้
อันนี้ก็ งานวันนี้ก็เลยฝันอีกเอ้ากูก็สิมาฝันตอนสุงวดแท้
ของวันนี้ฝันแล้วบ่เด่น
ว่างวดที่ที่มันออกแบบ
โอ้งวดที่มันออกแปดสามเนี่ย
แมนมันก็ออกทะเบียนรถอีกละ
โอ้ทะเบียนรถ ตัวนั่นน่ะเนาะตัวแปดสาม
แม่น
ฝันเกี่ยวกับรถก็ได้ได้ซื้อเลขตัวเก่า
ฝันเกี่ยวฝันน้อยๆนี่บางครั้งบอก บ่อยากเว้าสู่คนฟังเนาะย่านเขาเจ้าเสียเงินนำก็เลยเว้าสู่ยายเฒ่าๆแล้วฟังว่าว่ายายเห้ลืองข่อยก็ฝันเด้ฝันเกี่ยวกับรถที่ข่อยมโนไปเองเพิ่นก็ถามข่อยอยู่แต่ข่อยบ่กล้าบอกเพิ่นดอกคันมันบ่แม่นคือสิมาสู่งวดแท้นั่นน่ะข่อยฝันว่าขี่รถไปเก็บเห็ดอีกแล้วมันสิออกทะเบียนรถอีกบ่ไม่จังได๋ก็เลยว่า
โอ ครับผม เนี่ย โอ
เว้าแล้วๆก็บ่เชื่อเด้แต่เจ้าของก็ยังบ่เชื่อเจ้าของเนาะแต่ว่าก็ซื้อไว้อยู่
้ ครับผม โอ้นั่นเห็นบ่มันเป็นจังซั่นมันเป็นนำอาชีพเก็บเห็ดนี่ว่าข่อยสิเซาเฮ็ด YouTube มาเก็บเห็ดซะว่าคือแม่นคือได้โชคได้ลาภดูแต่เนาะ
ในโซได้ลาภก็อยู่น้ำเพิ่นนี่ล่ะเฮาอยู่น้ำปูน้ำยาน้ำบัดน้ำว่างสิล่ะ
โอ้
ปูยาปูปู เพิ่นรักสมรักษาเฮาเฮาก็นับถือเพิ่นจังซี่แหมเฮาก็
ครับผม
เพิ่นก็เลือตนศาสตร์ติเนาะ
เอาง่ายๆผู้วัดผู้ว่าเนาะ
เพิ่นเลือ อือเพิ่นเลือตนเฮานี่ล่ะ
ครับผม
ก็เลยต้อง เลือตนเฮาได้สร้างบ่ จังมื้อใดบ่เพิ่นสิเฮาถูกรางวัล
ครับผมเอามันบ่แน่ดอกชีวิตคนเฮาก็สู้กันไปเรื่อยๆเนาะ
เนาะ เกิดว่ายายเก็บเห็ดถึงรางวัลที่หนึ่งเฮ็ดจังไหนเนี่ย
<laughs> โอ้ยก็ กัน ได้ยินข่าวว่าย้ายเก็บเห็ดถือรางวัลที่หนึ่งนี่โอ้ข่อยสิแสดงความยินดีมายืมน้ำก่อนจักแสนโลดดอกข่อยนี่ <laughs> เออ งวดนี้มีแนวทางให้ เอฟ ซี เข้าไปป่ะนี่ในส่วนโตเรียงความฝันผู้ฝันแม่นซั่นดอก
บ่ทันได้ฝัน
เนี่ยคือว่าฝันอยู่ซั่นนี่
มัน บ่ทันได้ฝันวันนี้ว่าว่าคุณว่าฝันที่ที่มันออกแบบสามมังหัน
บ่
วันนี้บ่ทันได้ฝัน
งวดนี้ยังบ่มีฝัน
คอยเป็นคนที่ฝันยากที่สุดและจำความฝันบ่ได้ถ้าคอยจำได้คือแมน
โอ
คอย้สิเป็นคนที่มือหนึ่งคอยเห็นแต่คนฝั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 นแต่คอยสิเป็นคนที่ฝันยากที่สุด
ครับผม
ฝันยากที่สุดเพราะว่าแล้วก็บ่ใครฝันถ้าฝันถ้าฝันแล้วจำได้นะแมน
อืม
แมนเลยเลยต้องตีให้ได้นะ
บ่
ค่ะคอยสิเป็นคนว่าฝันแล้วก็จำความฝันบ่ได้ถึงฝันก็จำบ่ได้เฮ็ดจังได๋ก็จำบ่ได้จำบ่ได้ถ้างวดใดที่ว่าจำได้ล่ะหั่นล่ะแม่น
เนี่ย โอ้ย ข่อยวันฝันแล้วข่อยได้ยินครับไก่ครับข้าจังว่าข่อยมาตั้งกล้องตัวข่อยได้ยินครับไก่ครับข้าวันฝันแล้วว่าว่าซั่นดอก วันได้เลขแล้วทีนี้ขึ้นมากตัวใดบ่เห็นงวดนี่นะ ขึ้นมาเลขมีเลขตัวใดขึ้นมากบ่
นี่คือ
มีตัวใดแม่
ก็เสือตัวใดเนาะ
อืมก็สิตาเพิ่นส่งพุ่นแล้วกันติเดี๋ยวก็สั่นคันฝันก่อนก็บอกก่อนแน่เด้อ
ฝันก่อนสิบอกสิบอกดอก
อืม
ก็สิเอิ้นว่าโอ้ มันใหญ่พารวยมาข่อยฝันดีแล้วนี่มามามา
อืม ครับ
มันก็แล้วหลายมาอยู่เนาะ
อืม
แต่เจ้าปู่เพิ่นสิมาโปรดเฮาให้เฮายังบ่ยามได้เนาะ
ครับผม
อาหารเพิ่นก็สามตัวตรงเพิ่นก็มาคักจะดอกขีนคากจับหน้าผากเนาะ
โอ้ยคักอยู่เนาะ
ก็มาคักมาแน่ดอก
โอ้ยมาคักมาเนี่ย
สิมาจับหน้าผากไปขีนคากอีหยังสิมาจับหน้าผากคนบ่เคยพบเคยพอข่อยนอนอยู่มาจับหน้าผากข่อยเนาะแล้วซ้ำมันมาเคาะกับบานนี่ล่ะสามตัวตรงมั่วไปซะ
อืม ครับผม ครับผม
พูดถึงว่าเพิ่นกันเฮาก็
วันนี้ชุดเต็มในส่วนชุดเต็มของอ่าพระธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองปู อยู่วัดนี่เพิ่นก็เข้าดิงวดเบิ่งหนึ่งก็ได้ให้ว่าเตียกมาแล้วห้วยมันสิเข้างวดที่ยี่สิบแล้ววะงวดนี้
อืม
เข้างวดที่ยี่สิบแล้วแต่ว่าเลขหลายตัวแน่งวดเบิ่งหนึ่งเพิ่นบ่ให้หลาย อ่าพระธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองปู อยู่วัดนี่เพิ่นก็เข้าดิงวดเบิ่งหนึ่งก็ได้ให้ว่าเตียกมาแล้วห้วยมันสิเข้างวดที่ยี่สิบแล้ววะงวดนี้
อืม
เขางวดที่ยี่สิบแล้วแต่ว่าเลขหลายตัวเนี่ยงวดวันหนึ่งเพิ่นมาให้หลายตัวกับเขาอยู่จังว่ามาจอบนี่ มาจอบเพิ่นได้มาไปผู้เลขชุดเต็มก็ได้ ว่าสิพา เอฟ ซี บอกมาตามตามเลขชุดเต็มอาจารย์ให้แน่ว่าซั่น
อืม
แต่พอดีมาพ่อเจ้านี่ครับอีกแนวหนึงว่าสิ อ่ามาเขียนแผ่นท่องผ้าครอบครัวมาเขียนแผ่นท่องลงไว้ใต้ท้องพญานาคนี่แหละ ไว้ในสะดือพญานาคเอาความชุ่มความเย็นเอาโชคเอาลาภเอาโชคเอาชัยตัว
อืม
เนาะ
ก่อนเพิ่นสิปิดเด้อ
ตอนเพิ่นสิปิดเพิ่นจ่อหู้ไว้ให้เด้อสามระยะ
อืม
อ่า ผู้ใดอยู่ระยะใด อ่า สมมติว่าเกิดมกราถึง อ่า มกรากุมภามีนาเกิดในช่วงใดเห็นบ่เพิ่นก็สิหยอดตามช่วงหัวช่วงกลางช่วงท้าย
มกมกราแล้วค่ะหามกรา
มกราบ่
มัน
มกราหัวแหละ
เบ้
มกราหัวเลย
ยมาเลย
หัวเลยเอาโชคเอาลาภอยู่หัวพญานาค
แจ๋ว
แต่ว่า เพิ่นอยู่ว่าอาจารย์ ศูนย์หนึ่งสองเราอยู่บ่ล่ะเหมือนเห็นบ่เห็นเราบ่เห็นเราออกจากกุฏิบ่
อยู่ อยู่หันแล้วแล้วอยู่หันอยู่
บ่ อืม
นั่นแหละ
ครับผม
คันจั่งใดก็สิบอกดอก
ครับผม
มันเป็นคันเฮาฝันแน่บ่มั่นใจมันก็เป็นคร่าวๆคือจังว่าว่า
ครับผม
ก็มันห้วยหนคิดว่าเจ้าของมั่นใจมันสิมาฟันโตก็ว่าเถอะบ่ได้หน่อยแล้วเนาะ
ครับ ครับ
อัน เพิ่งบ่บอกสู่ให้ฟังดอกอันเพิ่นก็ถามอยู่อันมันยูทูบก็ถามว่าฝันดีไปฝันดีไป ทั้งๆที่ฝันแล้วแต่ว่าบ่กล้าบอกเล่าย้ายนั่นข่อยย้านนั่นมันบ่แม่นจังซี่แม่นข่อยย้านข่อยก็มา
อืมย่านย่านไปขัดลาบเพิ่นย่านไปขัดข้อเพิ่นติ
แม่น ก็เลยว่าเอ้าเอาเจ้าของดีกว่าว่ะ
ครับ
ก็เลยบอกแต่สองย่าย่ายเฒ่าๆนำกันว่า
อืม
เว้าสู่เราฟังข่อยฝันแน่
คุณแม่จำศีลนะบ่แม่
แม่นข่อยฝันว่าข่อย
ครับ
คนอยู่วัดนี่มีงานแต่ว่าขับรถไปเก็บเห็ด
โอ้
ส่วนท้ายอยู่นี่เด้อเดี๋ยวไปเบิ่งเห็ดไปเดียวว่าซั่น
ครับ
ก็รถคันนี้ล่ะก็เลยเสด็จเอ้ามันกลุ่มมโนไปเองหรือว่าฝันเนาะ
อืมจากมโนบ่มโนแล้วก็เจนถือคุณแล้วล่ะบัดนี้
แต่ว่าวันแล้วก็ปูปูเพิ่นกับอาจารย์สมหวังเพิ่นก็มาส่งนำบัดนี้
ครับ
มันก็เลย เฮาก็ต้องอันนั่นเนาะ
ครับ
มันก็โอเคคือกันอยู่
อืม
ก็พอได้ ได้นั่นอยู่
เอาสินะเด้อบัดนี้เด้อคันฝันมื้อใดนะอ่าโทรไปบอกผมเนี่ยผมสิถิ่มเบอร์โทรไว้ อ่าโทรบอกผมนำแน่ว่าจังได
อืม
คันสมมุติว่า อัน ฝันจังใดก็สิได้มาเว้าสู่
ข่อยสิบ่ฝันคือหมู่ดอก
เอฟ ซีฟัง
ปีหนึ่งเดือนหนึ่งสองเดือนสามเดือนก็บ่ฝันเนี่ยเพราะคันว่าสิฝันมันสิฝันปัดพิสดารก็งู
บ่ ครับผม
ฝันไปแบบว่าสิเกี่ยวกับรถกับอีหยังสิบ่ได้ฝันที่เล่นที่เล่นหยังเด้ สิฝันอยู่ในบริเวณวัด พระวะวัดนี่แหละ
ครับ
เสียบ่ไปฝันอย่างอื่นเด้
โอ้ภูมิเพิ่นก็คักอยู่ดีเว้าแล้วเพิ่นก็อยากให้คักอยู่ดีเนาะเว้าแล้วก็ได้
สิ แม่น
อืม
คนนั้นย้ายปากเนาะ
ครับ
ตะโดนตั้งแต่สองสามปีขึ้นหลังนั่นเราไปถากโกโก้ก่อนเราไปถากเราเห็นหนึ่งซี่
ครับ ถ้าถ้าเอาเลขนะ
อ่าเราเห็นหนึ่งซี่แดงจึ้งๆเราซื้อเลยเก่งโดย้
นั่น โอ ขาดสิได้บ่เนี่ยก็ล่ะเว้าแล้วก็ได้เนาะ
เจ้าเจ้านึกว่ามันมีเป็นหยังป้าซ่านะคะ
โอ้ปราสาทเก่า เดี๋ยวนี้เห็นว่ามีแต่หลุมฝังศพโอ้เว้ามากขนคิงลูก
น้องเพิ่นก็วิโซนของเพิ่นอยู่ดอกเนาะ
อืม
โซนฝังศพหุ่นโซนของเพิ่นอยู่ดอก
อืม
เพราะเป็นว่าสิฝังไปทั่ววัดได้ว่าแม่น
ช่วงนี้บ่เกิดนั่นบ่เห็ด
เกิดไปขายมาแล้ว
ฮะ
เอาไปส่งพระเจ้าแล้ว
เนี่ยได้เห็ดหยังช่วงนี้
ไข่
เห็ดไข่
อืม
โอ้
เอาไปส่งพระเจ้าก็ได้มากเลยไปรถเขา
หลายคนข้ามเข้ามานี่ข่อยก็ถามทุกคนอยู่ดอกว่า ได้เห็ดหยังเห็ดไข่ว่าซั่นเอาคือบ่รู้จักผู้ให้เห็ดผู้นั่นถามถามยามใดก็ว่าแต่เห็ดไข่บ่รู้จักฮอดชื่อเห็ดเห็ดไข่เพิ่นว่า
อืม
จักเห็ดผู้ใดเห็ดไข่
ไปถึง
เอ้า
จังสั้นล่ะ
ครับผมจังไดก็สิรบกวนจังซี่ตัวบัดนี้คันฟันจังไดก็รบกวนโทรหาแหน่เด้อครับผมให้แนวทาง
จ้าจ้า
เอฟ ซี เออเพราะว่ากะเทียเพิ่นมักเพิ่นก็สิได้ลงทุนนำคันเพิ่นบ่มักแล้วก็แล้วไปดอกเนาะ
จ้า